วันนี้เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา ณ เมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนา ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา เกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2465 เป็นบุตรของนายงวนและนางพึ่งจงเจริญสุข เริ่มการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย ศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบการศึกษาปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษและประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 2491 เริ่มรับราชการเป็นแพทย์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีผลงานทางวิชาการที่สำคัญคือเป็นบุคคลแรกในประเทศไทยที่ทำการวิจัยโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียในเด็ก และเป็นผู้ค้นพบฮีโมโกลบินผิดปกติในคนไทย ได้ตั้งชื่อว่าศิริราชฮีโมโกลบินเป็นครั้งแรกในโลก นอกจากนี้ยังทำงานให้กับสมาคมและมูลนิธิต่างๆอีกหลายแห่งอาทิ ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีแห่งชาติ นายกสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย นายกสมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย นายกสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเป็นต้น ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาคร เป็นผู้อุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อสังคมและประเทศชาติอยู่เสมอ ทำนุบำรุงพระศาสนาและส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษามาโดยตลอด เช่น บริจาคที่ดินให้กระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างโรงเรียนศึกษานารีวิทยา บริจาคที่ดินริมถนนพัฒนาการให้แก่กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้สร้างศูนย์บริการสาธารณสุข 37 เพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดาได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิรมงกุฎ ประถมาภรณ์ช้างเผือก และตติยะจุลจอมเกล้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา ไม่มีบุตรธิดา ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2566 สิริอายุ 100 ปี